สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกม FreeFire ทุกคนนะครับมื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับเกม FreeFire เนาะมื้อนี้เฮาก็มีหยังมากมายใส่สุดจีวรผ้าคือเก่านั่นล่ะตัดมาถึงสองคนเลยเบิ่งติล่ะแม่โจรยังลักเสื้อจีวรผ้านี่ มาตอนนี้เฮาก็ลงมาแถวเขตอีหยังก็บ่ฮู้ดอกฮู้แต่ว่ามีนางน้อยนางหนึ่งนะลงมาใกล้ๆข้างเฮาเหมือนมันสิบ่ฮู้ว่าข่อยลงข้างๆนี่จังหวะนี้เอาแล่นแล่นจังหวะนี้มึงแล่นบ่เดี๋ยวปัจจะเหมือนสิมีคนหนึงนี่บ่เห็นเอาอีนี่ก่อนละวะไปมึงแล่นไปไสกูนำก้นมึงอยู่จังหวะนี้ไสอยู่หม่องใดเห็นแวบๆบ่หั่นเอาวัดจะอืมลี่เก่งอยู่ไสมึงอยู่ไสจังหวะนี้ เหมือนสิอยู่แถวอามันเฮ็ดหยังน้ออีหล่าอืมจังหวะนี้จิ้งจวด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 ตัวบานี้มึงหลบไปใส่กูแลนนำกลมึงอยู่หมองนี้บ่เอาลี่ลี่เก่งจวดตัวบานี้จวดแตกแตกเรียบร้อยกูว่าแล้วมึงอย่าสิหาวอย่าสิหาว มาหมองใดอีกคนวะนี่ทางใดเห็นบักหนึ่งลงเท่านั้นเดี๋ยวกูนำไปเก็บเหมือนสิเห็นคนอยู่หมองบ้านแอลนำมึงเฮ็ดหยังอยู่หั่นบักภาคทางเหยาะมึง เฮ็ดหยังน้อใส่ซุ่มซุ่มดีลี่บ่มาจังหวะนี้ต้องซุ่มไป เหมือนมันสิบ่โหดโตว่าข่อยกำลังซุ่มไปอยู่หม่องใดแมวมึงย่างค่อยๆเด้อบ่สั่นมึง อืมเอาเสียเสียไปใส่มันอยู่หม่องใดใส่วังหันเห็นแวบๆเสียไปใส่อืมอ่ะฮะอือฮึซุ่มต่อเหมือนสิเสียเนาะพี่น้องมันไปใส่ของมันวะอืมบ้านหลังนี้แท้ๆแล่นไปบ้านหลังนี้แท้ๆมันบ่พ้นบ้านแถวนี้ดอกต้องอยู่แถวนี้ละใส่แถวนี้บ่มีบ่เห็น อยู่ใส่ของมันวะอยู่ใส่ของมันวะแมวก็แล่นนำก้นเพราะแมวใส่ละคนบ้านนี้เหมือนมันสิจูกกับเก่งเด้อพี่น้องเด้อใส่ละ บ่เห็นวะกูอ้อมมาสองหลังคาเฮือนแล้วยังบ่ได้เห็นพ่อเฮือนอยู่ จังหวะนี้ เสียตัวครับพี่น้องเสียอีหลีเสียคอหลอมันแล่นไปทางไหนโอ้ยนอตัดจีวรพามากก็สิเห็นผีหลอกกลางแจ้งตัวนี้เหมือนสิบ่เห็นไผเลยวังหันกูตาฝาดบ่วะจังหวะที่ขึ้นมาถึงเฮือนกาบ่เห็นหนีไปใส่ของมันวะ บ่เห็นมาบ่เห็นกะแล้วเห็นรถคันนี้กูต้องขี่รถเลาะหาคนละจังหวะนี้ เหมือนสิ อยู่แถวนี้แท้พวกซุ่มหมู่หาปอบทางนี้แหม อืมขี่รถจังหวะนี้อือฮึอือฮึชิวๆไปก่อนพากันอยู่ไสกันน้อ น้อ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  เหมือนสิเห็นคนแถวนี้แต่ก็บ่มีวิวแววปกติหม่องหน้าหอนาฬิกานี่คนมันหลายเด้แต่จังหวะนี้คือบ่เห็นไผว่ามาโรงงานเบิ่งเพื่อมีบักมักเฮ็ดโดดเทิงหลังคาโรงงานโดดไปตายยังบุก็บ่ฮู้ไทบ้านไทเมืองเขาแล่นกันอยู่ข้างล่างมันขึ้นไปตายยังบุข้างเทิง เหมือนมึงสิเอาเปรียบหมู่เกินไปแล้วเด้นั่นมีบักหนึ่งขี่รถอ้อมโรงงานมึงคิดคือกูบ่กูว่ามันต้องมีคนอยู่ข้างเทิงแท้จังหวะนี้กูต้องบักขึ้นไปเบิ่งซะก่อนเออแล้วกูบักกูสิลงจังได๋วะจังหวะขึ้นไปก่อนแป๊บเอาเนี่ยคือบ่ขึ้นวะเอาใหม่ สงสัยกูสิเฮ็ดบ่ถูกวิธีว่ะ เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ จังหวะนี้ต้องมีการเอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตอนแรกกูต้องขี่รถอ้อมมึงก่อน บักที่มันขี่รถอ้อมมึงหันมันไปไสไปจักปะโอ้ยน้อ หากินหัวมึงกูกำลังเคยเห็นรถอันนั้นกระบะยกล้อหลังบักปอบมึงเอ้ยน้อจังหวะนี่เหมือนสิได้ยินเสียงคนนะแถวนี้ เหมือนมันสิเฮ็ดบักคือข่อยนะเมื่อกี้อืมบักหนึ่งขี่รถมา เหมือนมันสิคิดนั่นบักมันยิงอยู่นี่แสดงว่ามันอยู่เทิงหลังคานั่นบักนั่นก็ขี่รถมาแสดงว่ามันสิบัก แสดงว่ามีกูคิดถึงแล้วว่ามีคนอยู่เทิงหลังคาบักอ้าวรถเผาผลาญเหมือนอืมมึงยิงกันบ่จังหวะนี่กูมือที่สามเล็งหัวเล็งหัวยิงจวดแตกจวดแตกเรียบร้อยกูว่าแล้ว เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดมาพากันหาเฮ็ดบักมันบ่ดีแนวมันบ่ดีเบิ่ง เหลือบักหนึ่งมันบ่อยู่เทิงน่ะบักได้เรามาจอดรถยังจะมาจอดคือแถวนอกบ้านนี่ อืมนั่นมึงยิงมวนแถวนอกบักทึ่งอันหลังคาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพยาบาลสิขึ้นไปนำถึงเฮือนจังหวะนี้อืมของกับฟูตัวแล้วเนาะไอ้วอโอ้สุดยอดโอ้เอเคเรียบร้อยเก็บเสียง โอ้ขาตั้งปืนสโคปสองโอ้ป้าดนี่มันกูฟูแถวนอกป่านนี้เรียบร้อยมึงมึงเสร็จแถวเทิงหลังคามากูพร้อมแล้วมึงอยู่เทิงแม่นบ่กูวิเคราะห์หยังหมดแล้วจังหวะนี้มึงอยู่ข้างเทิงลูกกระสุนมึงก็สิบ่หลายดอกกูขึ้นไปกูก็สิซัดมึงแตกพอดีละมา จังหวะนี้เห็นเขาเฮ็ดกันดูแท้ดอกบักเนี่ยนี่ สังยบบักฮาอยู่เทิงหลังคาแม่นบ่ขั้นตอนแรกเขาต้องขี่รถมาทางนี้จำบ่ผิดทางนี้แล้วก็โดดลงรถขึ้นมาเทิงหลังคากระโปรงรถ ขึ้นไปกระโดดขึ้นไปแล้วก็เมียปะจะอืมโดดบ่ถึกเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่พี่น้องโดดขึ้นมาปึ๊บ แล้วก็กดขึ้นรถบ่แม่นกดนั่งก่อนขึ้นรถโอเคมามึงเสร็จจังหวะนี่มึงบ่รอดแท้เหมือนมันสิฮู้โตได้ว่ากูกำลังเฮ็ดบักกำลังสิขึ้นไปหามันข้างเทิง มึงอยู่หันละมึงอยู่หันละอาปาจะบักได้ละมาเฮ็ดรถตันทางนี่อยู่กับบ่เป็นหยังโดดแวบอ้าวเคิงเฮ้อ กูคือโดดได้แค่นี้บาดนี่ มันต้องมีอีหยังผิดพลาดแท้มันบ่น่าใส่จังหวะนี่เอาไหม เหมือนต้องมีหยังผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยจังหวะนี่โดดขึ้นรถมันยิงมามึงยิงไผมึงสิยิงกูบ่จังหวะนี้บ่ได้ละกูนำขึ้นไปยิงมึงเบิ่งติล่ะมันแน่มึงพี่น้องโตดโปดอยู่ข้างเทิงผู้เดียวมันม่วนเถอะบ่มันอยู่ข้างเทิงจังหวะนี้โดดแงบ เอา อันนี้กูคือบ่ขึ้นวะบ่ได้ละกูต้องลองอีกเทื่อนึงจังหวะนี้ เอาเอาอีกเทื่อนึงมันต้องได้ละเทื่อนี้มา มึงสิไปไสมึงอยู่หันแม่นบ่กูบอกให้มึงลงมาดีๆบ่ยอมลงมึงโผล่หัวอยู่หันบ่เดี๋ยวกูขึ้นนำไปยิงมึงเอง อืมบักลูกบ้านคนนี้แม่พ่อใหญ่บ้านบอกดีๆก็บ่เชื่อบ่ฟังกันโดดแมบอ้าวครึ่ง มันคือได้แค่นี้ล่ะพี่น้อง โอ้ยข่อยละเฮ็ดบ่เป็นละเด้อบานนี้ผู้ใดเฮ็ดแนวใดก็บอกแหน่เด้อหมดปัญญาสิไปฆ่าบักเทิงนั่นจังหวะนี้บ่ยอมแพ้ ต้องใส่ปริกปรติปิกกลยุทธ์ของพ่อใหญ่บ้านเนาะจังหวะนี้อ้าวกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโจทย์นะฮอมที่เคารพรักทุกท่านเด้อ อันมื้อนี้พ่อใหญ่บ้านก็มีเรื่องมาประกาศบักที่มันลงเทิงหลังคาน่ะแม่อันมึงขึ้นไปตายหาสแต็กยังเทิงหันหาไทบ้านไทเมืองเขาเล่นเกมกันอยู่ข้างล่างมึงขึ้นไปยิงหยังเทิงหันมึงเริ่มสิเอาเปรียบไทบ้านไทเมืองเขาเลยได้นี่อันมึงสิลงมึงก็ลงมาเด้อมึงหูบ่มันเป็นภาระของอันพวกเล่นเกมนี่แม่ อันบักอยู่ข้างล่างมันก็เสียเปรียบอันบักอยู่ข้างเทิงมึงก็ยิงจนหำหด บักแล่นข้างล่างก็แล่นจนดักแอนหมดโอ้ยเบิ่งแน่บ่แล้วมันยังบ่เสือฟังมันยังยิงเสยจังหวะนี่มึงบ่ฟังกันนี่กูเร่งแล้วได้นี่กูสิสอยมึงลงมาเองบักบอบมึงขึ้นไปหาสแต็กหยังเทิงหัน โอ้ยเบิ่งทีละมันยังเสยมันยังเสย โดงแล้วมาอ้อยอ้อยข่อยบ่โดดดอกพ่อใหญ่แน่กูเป็นพยาบาลให้กูบอกให้มึงแล้วว่าบ่ข่อยบ่โดดข่อยสิอยู่เทิงนี้ ขึ้นไปตายยังเทิงหันไทบ้านไทเมืองเขายิงกันอยู่ข้างล่างขึ้นไปยังเทิงหันบ่ ข่อยบ่โดดห้วย เจ้ายี่สิมาว่าน้ำข่อยได้บักพยาบาลนี่แม่แน่ บ้าบางทีมึงคือว่ากับพยาบาลแนวนี้วะ จังหวะนี่กูเริ่มสิบ่ไหวกูเริ่มสิเบิดความอดทนกับมึงแล้วมึงสิลงมาดีๆหรือมึงสิให้กูขึ้นไปลากมึงลงมาฮะ บักห่านี่มามึงหูบอกกูขึ้นไปนี่มึงต้องเจ็บเออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงถ่ากูแป๊บนึงกูขับรถอยู่แป๊บนึง เดี๋ยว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 มันโค้งออกแนวไหนนอกบ้านนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักห่ามึงเออมึงยิงกันอยู่หันละเดี๋ยวกูขึ้นไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโปเออเนี่ย โอ้ยนอกูขับรถเนี่ยนี่กูได้ใบขับขี่มาได้ยังไงนี่เนี่ยโอ้กูคือสิสอบใบขับขี่บ่ผ่านน้ำเขาเดี๋ยวกูขับรถนี่กูตามมาหลายเทื่อนี่มึงถ่ากูแป๊บถ่าเออโอ้ยมึงถ่ากูแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะจังหวะนี่อันควันกะหลอกอันก็เปลี่ยนใหม่เด้อบัดนี้อ่ะปิ้งไก่บ่ครับปิ้งไก่ใหม่ละยี่สิบบาทเด้อครับเนาะมื้อนี้เฮาก็มาขายปิ้งไก่แต่เช้าเนาะ อ่าปิ้งไก่บ่ครับปิ้งไก่อ่าใหม่ละยี่สิบบาทเนาะอ่า เอิ้นได้ควักได้เด้อปิ้งไก่ใหม่ละยี่สิบบาทจังหวะนี้ เหมือนมันสิบ่ยอมลงมา มึงต้องให้กูขึ้นไปนำแม่นบ่โอเคมึงรอกูแป๊บเนี่ยกูขึ้นไปแท้มึงระวังมึงเตรียมตัวไว้โลด มาอันตอนแรกนั่งแล้วก็กดขึ้นรถแม่นบ่เท่านี้กดขึ้นไปปึ๊บมากูพร้อมแล้ว มึงเตรียมตัวไว้โลดบักห่ามึงมึงเสร็จกูแท้จังหวะนี้กูบอกมึงลงมาดีๆหรือมึงเสร็จกูขึ้นไปลง ลากมึงลงมาด้วยน้ำตามึงยังเสยมึงยังสิยิงกันเสยมาจังหวะนี้โดดเป็ดจะอ้าว เขาเฮ็ดจังใดกูเบิดความอดทนเลยนะกูเบิดแนวเสียเลยเดี๋ยวกูสิขึ้นไปนำมึงจังใดดิโอ้ยบักห่ามึงเอ้ย สิลงมามึงก็ลงมาเถอะกูก็เบิดความเลยเออเออขับรถกูก็สิ โอ้ยเชิญลงมาเถอะหำเอ้ยไทบ้านไทเมืองเขายิงกันอยู่ข้างล่างมึงขึ้นไปหาสแต็กยาข้างเทิง อ่ะแล้วกูสิฆ่ามึงได้บ่มื้อนี้ฮะจังหวะนี่ โอ้ยกูก็สินำมึงให้ได้ละเอ้าจังหวะนี้ กูบ่ยอมแพ้ละเอามา กูสิเอามึงลงมาให้ได้ละมึงสิลงมึงก็บ่ลงจ้าเถื่อมากูสิไปลากคอมึงลงมาเอง มาเถื่อสุดท้ายรถกูก็ควันออกเมื่อไหร่จุมหายกูขายปิ้งไก่แล้วอันนั้นมันจะอืมเหมือนสิมีบักหนึ่งทะเลาะวิวาทกับมึงข้างเทิงมึงทะเลาะกับบักนี่แม่นบ่มึงจากบ่ลงมาจังเถื่อมาเดี๋ยวกูจัดการมันให้จังหวะนี้ดูละอ่ะบาดมึงบักยังไงดีอ่ะเดี๋ยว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 เออ กูเว้าเล่นบักห่ามึงเอ้ย
It's terrifying, it's terrifying.